สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับ ด้วยวิธีการเล่นเกมแล้วก็ได้เงินจริงนะครับ ฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับ สามารถที่จะเล่นได้ในระบบปฏิบัติการของ Android นะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง วิธีการสมัครสมาชิก วิธีการสร้างรายได้ แล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับ จากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับผมนะอยากให้ทุกคนนะดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทำการ อย่าเพิ่งทำตามผมนะครับ อย่าเพิ่งดาวน์โหลดตามนะครับ ให้เราดูจนจบก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่าวิธีการทำเงินนั้นมันทำยังไง มันเหมาะกับเราหรือเปล่า ถ้าหากว่ามันเหมาะกับเราค่อยดาวน์โหลดตามผมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เรากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ระบบก็จะพามาที่หน้าของการดาวน์โหลดนะครับ เป็นแอปที่เป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าสวนปริศนาตรงนี้นะครับ หรือ Puzzle นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Puzzle Garden นั่นเองนะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ ก็ให้เรากดคำว่าติดตั้งเลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ ตอนนี้นะมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบเค หรือประมาณ หมื่น ดาวน์โหลดนะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของอทำการสแกนนะครับอ่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Compost Plant แล้วทุกคนตรงนี้นะ ให้เราทำการกดเปิดแอปนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างที่แอปกำลังทำการโหลดหน้าของเกมอยู่นะครับ ตรงนี้ ก็สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะเขาบอกว่าให้เราคลิกที่นี่เพื่อซื้อพืชนะครับ ก็คือเป็นดอกทานตะวัน กดตรงนี้ไปเลยนะครับ จากนั้นก็ก็คือเป็นการผสมเลเวลอ๋อ มันคล้ายๆกับเกมที่มีชื่อว่า Sheep Park ทุกคนนะ อันนี้ก็เราก็ลากเลยทุกคนนะ ผมลากทางนี้แล้วกันเนาะ ก็ลากไปปั๊บแล้วก็เขาได้เขียนว่านะปลดล็อกพืชใหม่นะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะ ก็สามารถถอนได้นะเราก็กดตรงนี้ปั๊บเลยนะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญเข้ามาตรงนี้นะครับผมนะ ทีนี้นะครับเราก็ทำการนะเล่นเกมนี้ต่อไปนะก็คือ อันนี้คือเป็นตัวที่มันฟรี อันนี้คือต้องเสียเหรียญนะครับ เหรียญที่อยู่ตรงนี้เนาะ ก็โอเคเราก็กดฟรีไปได้ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เราไม่ต้องกดก็ได้ มัน มันมาให้เราอยู่แล้วตรงนี้นะครับ เราเพียงแค่รอผสมเลเวลนะครับ ส่วนนกที่บินอยู่ล่ะ อ่ะกดเข้าไปนะครับ มันกดไปไม่ได้ทุกคนนะที่นกนะครับ อ่ะเรามาดูเมนูก่อนแล้วกันเนาะ ไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับ เพื่อที่ว่านะเราจะทำการเข้าสู่ระบบนะ กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นก็เขาได้เขียนว่าให้เราทำการเข้าสู่ระบบด้วย Gmail นะครับ ให้เรากดคำว่า Google ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ มันก็จะขึ้นเป็นชื่อของเราตรงนี้นะครับผมนะ ก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีอะไรบ้างโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะในส่วนของเมนูที่มันลอยอยู่นะอ่ะมาที่ paypal ก่อนละกันกดเข้าไปได้ไหมอ่ะกดที่ paypal นะครับเขาเขียนว่าถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับช่องต้องใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญตรงนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญหรือเป็นคะแนนนั่นแหละเนาะตอนนี้ผมมีอยู่ที่ ห้า บาทนะครับอ่ะห้าบาทแล้วเปล่าผมมีอยู่ หนึ่งแสน เลยเหรอ อ่าใช่ทุกคนนะผมมีอยู่ หนึ่งแสน กว่าเนาะก็คือมีอยู่ที่ ห้า บาทก็คือต้องหาอีกนะประมาณ ห้า บาทนะผมถึงจะสามารถถอนเงินได้เนาะก็อันนี้คือประวัติการถอนเงินก็ยังไม่ได้ถอนเงินเลยทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการหาเงินกันนะแล้วก็ไปผสมกันเลยทุกคนนะ อันนี้ได้เป็นอะไรกดเข้าไปปั๊บเลยอ่าได้รับเหรียญฟรีๆกดคำว่ารับชมวิดีโอนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะผมเมื่อกี้ผมได้รับเหรียญไปแล้วนะครับก็มาเพิ่มตรงนี้เนาะซึ่งเหรียญนี้คือเป็นเหรียญที่เป็นสีทองนะซึ่งถ้าอันนี้คือเป็นแปลว่าเป็นเงินสดแล้วกันนะผมเรียกโทเค็นแล้วกันตรงนี้นะผมนะอันนี้คือเราสามารถที่จะนำไปแลกเป็นเงินได้นะครับอ่ะกดคำว่ารับชมวิดีโอต่อเนาะหลังจากที่เรารับชมวิดีโอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีเราก็จะได้รับเหรียญตรงนี้เข้าไปยังบัญชีตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้รับเพิ่มอีกประมาณ สี่ร้อย โทเค็นเมื่อกี้นะครับทีนี้เราจะมาซื้ออันนี้นะครับอ่ะก็วิธีการซื้อก็คือเราก็กดรับชมวิดีโอนะครับตรงนี้เนาะยิ่งเรามีพื้นที่เยอะเราก็สามารถที่จะผสมในส่วนของดอกทานตะวันนี้เยอะชิ้นเยอะยิ่งขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ผมก็รับอีก สี่ร้อย นะครับผมด้วยการรับชมวิดีโอกันต่อนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้รับเหรียญไปแล้วเมื่อกี้นะผมนั่นก็ถูกสะสมไปตรงนี้นะครับก็ทีเลียก็จะผสมต่อนะครับอ่าผสมต่อก็สามารถที่จะเหลี่ยมต่อทุกคนนะก็คือว่านะเมื่อเราผสมนะเมื่อเราผสมปั๊บนะเราก็สามารถที่จะรับเหรียญเป็นเงินได้นะครับมันจะเด้งมาเนาะก็คือมันจะสุ่มเด้งเนาะอ่าอันนี้ก็คือสุ่มแล้วก็อันนี้ก็ได้รับประมาณสามร้อยเจ็ดนะแต่ว่าเราต้องรับชมวิดีโอก่อนด้วยตรงนี้นะแต่ว่าตรงนี้ผมขอไม่รับชมเนาะจะอธิบายเมนูอื่นๆกันต่อทุกคนนะครับผมนะเมนูอื่นๆก็คืออ่ะเมนูนี้นะครับเรากดเข้าไปไม่ได้ต้องให้ส่งเหรียญนี้แต่ว่า paypal กดได้นี่คือเมนูการถอนเงินเนาะส่วนลุ้นโชคนี้ก็คือกดไปแล้วก็ให้เรากดหมุนสปินไปปั๊บเลยนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะผมได้รับมาอยู่ที่สามร้อยโทเค็นนะครับเมื่อกี้ก็คือเมื่อเรากดสปินปั๊บไปปั๊บนะมันจะมีวิดีโอเด้งเข้ามาให้เรารับชมวิดีโอทุกคนนะ ในส่วนของอันนี้ล่ะกดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือนะเป็นภารกิจทุกคนนะก็คือเราต้องกดตรงนี้ไปแล้วก็สะสมให้ครบ สามแสน กว่าตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่รับจริงก็คือก็คือว่าเราไม่ต้องทำตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือเมนูการเชิญเพื่อนเนาะหรือการโปรโมทแอปพลิเคชันนะครับวิธีการก็คือกดคำว่าคลิกปุ่มแชร์เพื่อแชร์ลิงก์กดตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็คัดลอกลิงก์นี้นะครับแล้วก็จะบันทึกเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปส่งกับเพื่อนของเราได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมนะสำเนารหัสเชิญตรงนี้ด้วยนะครับผมนะก็ใครที่ยังไม่ใส่รหัสเชิญนะครับให้เรามาใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับผมนะก็คือรหัสเชิญก็ ส สอง เจ็ด หก หก สี่ หก แปด นะครับผมนะคุณใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะกดตรงนี้แล้วก็ใส่ไปนะครับอ่ะสอง เจ็ด หก หก นะ สอง เจ็ด หก หก สี่ หก แปด คุณก็กดตรงนี้ไปปั๊บเลยนะคุณก็จะได้รับเป็นแต้มนะครับตรงนี้เนาะโอเคทุกคนนะเดี๋ยวนะครับเราก็ไปเชิญเพื่อนได้เลยตรงนี้นะครับต่อมาก็คือเป็นเมนูกล่องเงินสดนะกดเข้าไปนะ กล่องเงินสดคือเราสามารถกดปั๊บแล้วก็รับชมวิดีโอไปแล้วก็รับไปนะอันนี้คือต้องรับชมสองวิดีโออันนี้สิบห้าวิดีโออันนี้ยี่สิบนี่สี่สิบวิดีโอโอ้โหเยอะมากทุกคนนะก็ไม่ต้องทำก็ได้ตรงนี้นะผมมันเยอะมากทุกคนแต่ว่าใครว่างก็ กดตรงนี้ได้เลยนะข้างล่างนี้แหละคือร้านค้าทุกคนนะร้านค้าที่เราจะอัปเกรดอ่ะผมได้รับอัปเกรดแล้วผมก็จะกดตรงนี้เพราะว่าผมปลดล็อกแล้วเมื่อกี้เนาะแต่อันนี้คือต้องมีพื้นว่างเนาะอ่ะผมขอไม่เอาอีกแล้วกันเนาะ ทำไมผมถึงไม่รับอีกเพราะว่าเมื่อกี้พื้นของพื้นที่ของผมคือไม่เหลือทุกคนนะก็เลยไม่อยากรับอีกทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอผสมก่อนแล้วกันแล้วก็เราค่อยรับนะครับ อ่าแล้วก็ร้านค้าทุกคนแล้วก็กดรับตรงนี้นะ อ่าแล้วก็รับต่อนะครับรับต่อทุกคนอ่า โอเคนะครับอ่าตามนี้เลยทุกคนนะ แล้วก็อ่าอ่าเมื่อกี้ทุกคนไม่ใช่เป็นการ รับฟรีนะเมื่อกี้คือเป็นการซื้อทุกคนนะอันนี้เราซื้อเนาะซื้อด้วยการอ่าจากเหรียญตรงนี้โอ้ไม่น่าซื้อเลยทุกคนนะ ไม่น่าซื้อเลยเมื่อกี้นะครับอันนี้คือการเช็คอินนะครับการเช็คอินก็กดเช็คอินไปวันนี้ก็รับไปหกร้อยเหรียญนะกดคำว่าเช็คอินไปได้เลยนะแต่ว่าเราต้องเช็คอินสามรายการด้วยกันคือสามครั้งเราถึงจะได้รับอยู่ที่หกร้อยเหรียญนะครับผมนะอันนี้คือเมนูซื้อนะอันนี้คือเมนูฟรีแล้วก็อันนี้คือเมนูเร่งความเร็วเนาะการเร่งความเร็วก็คือว่าในอีกสามนาทีนะเพื่อจะเร่งการผลิตเหรียญทองให้เนาะก็คือเราก็กดคำว่าเร่งเดี๋ยวนี้แล้วก็รับชมวิดีโอไปหนึ่งครั้งอ่ะเดี๋ยวผมจะลองนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้เร่งแล้วแล้วก็ดูสิทุกคนนะมีเหรียญเข้ามาเยอะทุกคนนะนี่ทุกคนดูดิมันมีการปั๊มเลยทุกคนนะนี่ทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะที่เหลือก็เราก็สรุปนะครับเกมนี้คือเป็นการสะสมธนบัตรสีเขียวนะโดยการผสมนะครับอ่าผสมแบบนี้แล้วก็มันลุ้นนะบางทีมันลุ้นปั๊บอ่าแบบนี้ทุกคนนะมันก็จะให้เหรียญกับเราด้วยการรับชมวิดีโอนะครับหรือเราจะไป ใช้วิธีของการหมุนสปินตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้หรือการเชิญเพื่อนก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับแล้วแต่เราว่าเราจะใช้วิธีไหนนะครับผมนะก็ประมาณนี้ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยโหลดนะก็อยากลองเล่นนะครับแล้วก็ดูแล้ววิธีการเล่นมันไม่ยากเท่าไหร่ก็น่าจะเหมาะกับทุกคนนะที่อยากหาเงินฟรีจากการเล่นเกมนะครับนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทเนาะผมคาดว่าการถอนเงินที่ถอนเงินได้อยู่ที่สิบบาทกับยี่สิบบาทพวกนี้เองเนาะห้าสิบบาทนี้น่าจะไม่ได้จริงนะแต่ว่าสิบบาทน่าจะได้ชัวร์นะครับ จากที่ผมเคยเล่นแอปนี้มานะครับนะจากที่ผมเคยเล่นแอปแนวนี้มาทุกคนนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมมีประมาณนี้นะครับมาสอนเพื่อนหาเงินฟรีจากแอปหาเงินใหม่มาแนะนำเพียงเท่านี้เนาะใครมีเพิ่มเติมอะไรคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ